สวัสดีค่ะ พี่มด
และท่านผู้ชม
อ๋อ
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้กินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะครับ จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปชมสวนกะเพรานะครับ สวนกะเพรารายใหญ่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอติดตามรับชมนะครับ เจ้านี้ก็ปลูกเยอะมากครับ เนื้อที่ก็ประมาณ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่แล้วก็จะเก็บได้ทุกวันนะครับ จะไล่เก็บไปเป็นหน้าๆไปเนี่ยครับ พอถึงรอบก็พอดีครับ ก็จะแตกยอดใหม่มาให้เก็บวนไปอย่างนี้ครับ ไม่มีหยุดครับ เก็บทุกวันเลยครับ
กี่วันเก็บทีครับเนี่ย
15 วันนะ
15 วันนะอ๋อ
15 วันถึง 20 วัน
นะ เนี่ยครับร่องนี้นะครับ เก็บมาอย่างไงครับ แล้วก็ประมาณอีก15 วันถึง20 วันเนาะ
ครับ
ก็มาตามมาเก็บอีกรอบนึง นี่ครับ ดูนะครับฝั่งนู้นก็เก็บไล่ๆไปเนาะ เก็บไล่ๆไป นี่ ดูการเก็บนะครับกะเพรา3 คน เพลินจริงๆเดี๋ยวมานั่งฟังเนาะ เสียงเพลินเลย วันนี้อากาศดีฝน ตกเพิ่งตกไป ก็เลยทำงานสบายเนาะไม่ร้อน
ครับ
ปกตินี่ร้อนเลยเนาะ
ร้อน
นะ ทุกวันนี้ร้อน น่าดูเลยแหละ บางทีต้องใช้ร่มมากางเนาะ
ใช่ฮะ
ตกก็ต้องทำแดดร้อนก็ต้องทำ
ไม่ทำเราก็ไม่ได้กิน
เนาะไม่ทำ นี่ต้องทำทุกวันครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ขายทุกวัน ก็ยังดีเนาะเก็บได้ทุกวันเนาะกะเพราโหระพา กะเพรานะครับ เจ้านี้เป็นกะเพรา งามดีครับ ก็เอาไปส่งนี่มีเท่าไหร่เขาก็เอาหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ราคา มาก
แล้วแต่ขึ้นขึ้นลงลง
ใช่ราคาจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเอาไปส่งที่ตลาดนี่เขาเอาหมดครับ บางทีก็ถูกบางทีก็แพงก็แล้วแต่วันนะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
เป็นไงตัวเล็กโหตัดใครตัดให้เนี่ย ใครตัดให้ ใครตัดให้
มดกับที่บาท
สุกเป็นไงโอ้โหรายใหญ่ครับที่นี่
เออ
เขามารับหรือยังตัวนี้
รับไปแล้ว
รับไปแล้วเหรอ
จ้า
อันนี้คือทำไว้พรุ่งนี้เนาะ
ใช่ ของเขาเดี๋ยวเขามารับอีกทีนึง
อ๋อ ครับฝนตกนะ วันนี้ฝนตก
ฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักมากเลย
ยอด
นี่ครับ
ดูก็ของเรา
โหระพากะเพราอันนี้กะเพราเนาะ
กะเพราโหระพา
โหระพาไม่ค่อยมีเหรอวันนี้
โหระพามันมีแต่ใบเสียหมด
ใบเสียเหรอ
จ้ะ
เชื้อราเหรอ
ใช่
อ๋อเชื้อราเอาไม่ทันเนาะ
ใช่
เชื้อราเอาไม่ทันนี่ โอ้ แม่ค้าเพิ่งมารับไปเมื่อกี้เนาะ
เก่งจังเลยเกียว
จ้ะ ติ่งอ่ะโอ้ขยัน
อันนี้เศษเนี่ยเอาไปทำอะไรเขาไปทำอะไรครับ
อันนี้เอาไปให้ปลาค่ะ
ให้ปลาเนาะ
จ้ะ
นี่ที่เขาทำกะเพราที่ใบกะเพราที่เขา
ทิ้งแล้ว
แต่งเนาะ
ไม่ทิ้ง
ที่เหลือก็ไปให้ปลาได้ ตอนนี้โลเท่าไหร่ น้อง
ช่วงนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เขาบอก10 บาทนี่แหละ
อ๋อช่วงนี้10 บาทนะครับช่วงนี้โลละ10 บาท กะเพรา ยุคโควิดโลละ10 บาทนะครับพอได้นะ นี่
นี่แล้วเนี่ยแสงเข้าแล้ว
เทียบเลย
พี่
อันนี้ก็ใบไม่ใหญ่เนาะ ใบไม่ค่อยใหญ่ดี
มันเป็นชุด7ชุด8แล้วอ่ะ กะเพราเป็นปีกว่าแล้ว
เหรอ ก็ดีนะใบ ไม่ใหญ่เนี่ยคนเขาชอบอยู่
ใช่พวกตลาดจะชอบแบบนี้มันหอม
ตลาดชอบอยู่ใบไม่ค่อยใหญ่เนี่ยหอม ใบเล็กนี่ก็ดีเหมือนกัน ตลาดชอบอยู่นะใบเล็กๆนี่
พวกตลาดจะชอบแบบนี้แหละบอกใบมันหอมไง
เนาะ ใช่เนี่ย
ใบใหญ่มันต้องส่งโรงงาน
อันนี้ก็เนี่ยยอดเล็กๆก็นี่ได้ดีใช่ไหมมีดอกหน่อยๆนี่ก็ได้ใช่ไหม นะ
เขาชอบแบบนี้พี่มันหอมไง
เนาะอ๋อให้มีดอกหน่อยๆเนาะ
เพราะตลาดอะแบบนี้ชอบแต่ว่าถ้าของโรงงานมันต้องเอาใบใหญ่ๆ
โรงงานเขาไปทำอะไรอ่ะ
เขาก็ไปอบแห้งไปทำเป็นพวกเครื่องปรุง
อ๋อโรงงานมีอบแห้งก็มีนะ ที่เขารับไปทำอบแห้งไป
ทำเป็นเครื่องปรุงไง
ส่งต่างประเทศ นะ อ๋อ อันนี้ตลาดไทยนะตลาดพวก
เดินที่เมือง
ตลาดที่ไทย จะมีดอกนิดๆนึงชอบ ผัดกะเพรานี่หอม ผัดเผ็ดผัดอะไรเนี่ย
ช่วยกันค่ะ
นี่ครับ
ถ้ารักเดียว
นี่ครับโอ้โห นี่ ลูกหลานเต็มเลย ช่วยกัน
ช่วยกันทำมาหากินช่วงปิดเทอมอ่ะ
ช่วงปิดเทอมช่วยกันทำมาหากินนะ เด็กๆฝนก็ตก เนาะ
อันนี้เตรียมมัดใช่ไหมคะน้องสุก
ใช่จ้าเก็บมัด
แล้วมัดยังไงอ่ะมัด
อันนี้ก็เนี่ย
มัด
เป็นกิโลหรือ
พอกำอ่ะ
อ๋อมัดพอกำ
กำมืออ่ะ
มีดอกหน่อยๆนี่ก็ได้
อ๋อกำมือเราเนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วก็ขึ้นชั่งกิโลค่ะเพื่อน
เนาะให้มีดอกหน่อยๆนะ
ใช่ชั่งกิโลต้องเป็นเข่งๆ 50 โล60
ๆอ๋อเนี่ยค่ะ
โล
เก่งเนี้ยเหรอ
จ้ะ
อืมอันนี้ยังไม่ได้มัดค่ะ
โรงงานมันต้องเอาใบใหญ่ๆ
โอ้โห
โรงงานเขาไปทำอะไร
แล้วเศษน้องสุกเศษที่
ไปอบแห้งไปทำเป็นพวก
เศษใบกะเพราเนี่ยเราทำยังไงคะ
เศษให้ปลาค่ะ
อ๋อเศษเอาไปให้ปลาจะมีคนมารับไปให้ปลาใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
นะ
เนี่ยค่ะเพื่อน
นี่ตลาดไทยนะตลาดพวก
ๆอย่างนี้ขายไหมขายใช่ไหม
ตลาดที่ไทย
ไม่ขายไม่ขาย
ให้เลยใช่ไหมคะ
ให้ไปเลย
โอ้ใจดีจัง
ชอบ ผัดกะเพรานี่
โอเค เด็กๆช่วยกันค่ะ น่ารักเชียว ฝนตกมากเลยช่วงเนี้ย
อืม
เนาะ
ผักก็งามมาก
ผักก็งามมากใช่กะเพราโหระพางามสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ช่วยกันทำมาหากินช่วงปิดเทอม
หากินนะ นี่นะครับ
เอาใหม่
อันนี้ใช้อะไรรองก่อนนะใช้ขวดเนาะ
ใช่ครับ
ขวดแล้วก็ใบ มะยมเนาะ
ใบอะไรก็ได้เนี่ยมันมัดง่าย
เอาใบอะไรก็ได้
ไม่อะไรครับ
มันทำไมไม่ยอม ทำไมยอมไม่มี
ก็คือ
ไม่ตองก็ได้
ต้องลองก่อนเพื่อมันไม่ให้มันชื้นเนาะให้มันเน่าเนาะ ดูดิ
ใช่
เนี่ยมันจะมอง
เนาะ อ๋อเหรอ
ยังกันน้ำเข่งดูดิ
หนูพูดไปเรื่อยหนูพี่ตักน้ำใหม่
นี่โอ้
อ่ะ1 2 3
นี่เข่งใหญ่เลย
อุ้ย
ไอ้ปล่อยพุทธิปล่อยอยู่ไหนวะ
เออ
อะไร
กำลังก้มตูดใหญ่เลย
เมื่อกี้นี่เอานั้นลองไปแล้ว
ถ้าพูดเก่งจะไม่พูดตรงนี้จะออกคลิปสักหน่อยโอ้โหแล้วจะปวดให้แกให้หลอกแล้วแม่น
เอาขวดเอาใบไม้รองไปแล้วนี่ก็ อ๋ออันนี้ต้องเอาก้านมันไว้ ตรงกลางเนาะชนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ใบไว้รอบนอก
เรียงวน
เรียงวนเรียงวนอ๋อ
เข่งเนี่ยก็ประมาณ100 กว่าโลอ่ะ
เหรอโอ้ทีนี้100 กว่าโล
ส่งน้ำเลยนะ
ก็ต้องเอาไอ้เนี่ยนะครับผ้าถุงปุ๋ยนะครับ
พากุกก่อน
ผ้าปิดก่อน
เพื่อที่จะไม่ให้ใบช้ำ
เพื่อไม่
แล้วใช่ไหม
หมด
เอาไปนะ
เอาลงไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ลงอะไรหรอกแค่ขวดดู
ก็คือแล้วแต่ราคาเนาะได้มากได้น้อยก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาเอาหมดใช่ไหม
ตกแล้วใช่ไหม อ๋อเนี่ยอาจจะบอกจะ
เอา
ส่วนมากจะเอาหมดเนาะอ๋อก็ดีเหมือนกันครับ
เขาก็ยังไงก็ต้องไปดูเพื่อนหรือยังไง
ที่
รีบไปดูเพื่อนที่การมองเห็นน่ะ
สี่มุมเมืองเนาะไปตลาดสี่มุมเมือง
เอาจริงนะ คนไทยก็มีนะ TikTok อ่ะพี่ก็มีแต่ว่ามันที่การมองเห็น
เดี๋ยวถ้าวันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปโน่นน่ะสี่มุมเมือง
อย่างเงี้ย 300 กว่าครั้งเข้ามาดูแค่
<laughs> เดี๋ยวจะตาม
200 100 กว่าเงี้ยมันเหมือนคนไม่เห็นน่ะมันไม่เห็นเราอ่ะ
รถกะเพราโหระพาไปนะครับ ถ้ามีโอกาสนี่
พี่จะทำไปเรื่อยๆ
นี่ก็เรียกพันธุ์อะไรครับน้องสุข
พันธุ์เกษตรค่ะ
พันธุ์เกษตรเนาะกะเพราพันธุ์เกษตรนะครับ
จ้า จ้า นี่ไงมันจะเป็นจุดๆอย่างนี้
งาม
เชื้อรา
พันธุ์เกษตรจะงาม
เออ
เนี่ยปัญหาคือใบ จะเป็นเหลืองๆจุดๆนิดนึง
เออ
ถ้าปัญหาของเขานะกะเพรา ก็ใช้อะไรนะใช้ยาฆ่าเชื้อราเนาะ
เชื้อรานี่แหละ มัน ไม่ใช่ยาหรอกมันเป็นเชื้อรา
มันไม่ใช่ว่ายาฆ่าแมลงนะครับไม่ใช่อะไร
เออใช่
คือมันเป็นแบบฉีด
อืม
ป้องกันเชื้อราฆ่าเชื้อราประมาณเนี้ย
ใช่ ไข้หวานมันเขียว
มันไม่ใช่สารเคมีนะครับ
อืม
คือก็สารเคมีธรรมดาเนี่ยมัน
แล้วผมก็ถักพังนะ
ไม่ได้รุนแรงหมายถึงฆ่าเชื้อราเฉย
หัวก็แข่งมือยังหยิบเลยเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ยาฆ่าแมลงนะเพราะว่ากะเพรา
อืม
จะอุ้มน้องให้ลำบากไม่ให้ที่นู้น
นี่แมลงไม่ค่อยยุ่งอยู่แล้วนะครับกะเพราเนาะ
ใช่
อย่างนี้ได้ไหมเอาเถอะ
นะครับ
ฮะใช่อืม
เยอะเนี่ย
ทำไป
เยอะเยอะ
ทำไป
ทำไปทำไป
เดี๋ยวให้อยู่นี่สักวันนึง
อยู่นี่สักวัน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ทำไป นู่น
เหนื่อยจัง
เต็มเลยครับกะเพรา
ย่าเขาไม่มา
รายใหญ่เลยที่เนี่ย
ย่าเขาไม่มาเที่ยวเลย
ย่าเพชรบูรณ์เหรอ มาไม่ได้โควิดครับ
อันนี้เขาไปส่งไหนน้องสุขตลาดไทยไหม
ตลาดสี่เมือง
สี่มุมเมืองเนาะ
ใช่
ถ้าใครอยากได้กะเพราส่วนนี้ก็ไปเลยครับสี่มุมเมือง
ติดต่อมาเลยติดต่อมาที่สวนเลยอยากได้เป็นกิโล
ติดต่อมาที่สวนเลยเหรอ
อ๋อ
ได้มากิโล มาที่สวนนี้เลยก็ได้นะครับ
ได้เลย
ถ้าต้องการไป มีจัดงานเนาะ
ต้องมาเอาเองเด้อ
ต้องมาเองใช่ต้องมาเอง เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ
ถ้าจะให้ส่งไปรษณีย์เนี่ยไปถึงแล้วก็เน่า
ใช่ส่งเคอรี่เน่าพอดีเลย
เคอรี่ไม่ได้เนาะ
อันนี้ล้อเล่น
ถ้าอยากได้เยอะๆก็มาเอาเองนะครับ
ค่ะมารับซื้อได้เลยเดี๋ยวปักหมุดไว้อะไรนะ
ใช่
เดี๋ยวให้เบอร์โทรทิ้งไว้นะครับข้างด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรพ่อใหญ่ไพนะคะติดต่อมาได้เลยเพราะว่าสวนเราก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่
อยู่ติดกันนี่แหละ
ถ้าคือใครแบบมีงานใหญ่ๆเนาะต้องเอาการไป งานบวชงานบุญงานแต่งงานอะไรก็มาได้เลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้นะครับ
มีทั้งกะเพราโหระพา
แถว บ้านใหม่นะครับบ้านใหม่
ครบชุดครบชุด
เอาอะไรลงไม่ได้หรอก
ชุดกะเพราโหระพา นู่น
สุกได้เป็น10 กรัมแล้วยังได้หน่อยเดียว
โอเคขอบคุณมากนะครับน้องสุข
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆที่มาติดตามรับชมช่องกินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเอาเด็กๆไปไหนแล้วมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวเด็ก
เด็กๆมาสวัสดีก่อนมาขอบคุณท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ๆเร็ว
มาเร็วตามมาเนี่ย
มาเร็วน้องเต๋าเร็วน้องเต๋าเร็ว
มาเร็วมา อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปลูก
สวัสดีครับทำไง
ติดตามช่อง
สวัสดีครับสวยๆ
พวกเราด้วยนะครับ
บ๊าย
พูด
บ๊าย
บาย
ด้วยดิ
บายบ๊ายบายกันลูก
บ๊ายบา
บาย
ย